อ่าพี่รินดีเจเปิดเพลงแล้ว พี่รินทำอะไรอยู่คะ
เออกำลังจัดที่นอนหน่อยนะ
จัดที่นอนเหรอคะ
ใช่จ้า
พี่น้ำรินดูดีเจก็จะเต้นแล้วนะดีเจน้ำปั่นจะเต้นแล้วนะ
เอาล่ะจ้ะ เรา เรานี่ มาทำ บ้าน
เราจะทำอะไรคะทำบ้านนอนเหรอคะ
ใช่จ้ะ
โอ้ทำไมนอน หลายที่จังเลยเนี่ย พี่มีทำไมนอนหลายที่จังเลยเนี่ย <laughs> ดีเจน้ำปั่นก็เปิดเพลงไปเรื่อยเลย ใกล้จะตกแล้วนั่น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 เอาถอยคืนถอยคืน
เพราะได้ของ
ถอยคืนถอยคืน เดี๋ยวมันจะตก
คอยคือจะ
<laughs> ตกตายแอ่เลย
อยากกินหน่อย อยากกินหน่อย อยากกินหน่อยอยากกินหน่อย
อ้าว
อยากกิน
ล้มเลยเหรอ
อยากกินน้องไม่พร้อมถุงหรอกเอานิดเดียว
อยากกินเงาะเหรอลูก
ใช่เอานิดเดียวนะ
หนูจะกินอีก
เอาพร้อมถุงมาหรอกเดียวเอานิดเดียวเอง
เหรอหนูจะกินอีกเหรอ เหรอคะ
น้ำ ก็
อ้าวดีเจจะไปเข้าห้องนอนแล้วเหรอครับ
จุ้งเร็ว
เหรอ
พี่จะขี่สิงโต อันนี้
น่าเห็นไหมดีเจเปิดเพลงเหนื่อยแล้วดีเจก็ไปนอนแล้วดีเจตื่นมาอีกแล้ว
เดี๋ยวก็พา มาแล้วจ้ะ
ตื่นอีกแล้วเหรอครับดีเจ
ฉันก็ตื่นแล้วเหมือนกัน ฉันจะขี่รถกับเจเจไป